ห้างหุ้นส่วนจำกัดประกายญานิน อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ผลิตภัณฑ์หลัก ข้าว น้ำมันรำข้าว กระบวนการที่ต้องการปรับปรุง คือพัฒนาการผลิตน้ำมันรำข้าวด้วยตนเองแทนการจ้างผลิต แนวทางการพัฒนาและนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะไปประยุกต์ คือการออกแบบและพัฒนาเครื่องจักรและอุปกรณ์สำหรับกระบวนการสกัดน้ำมันรำข้าว การออกแบบและพัฒนาระบบการสกัดน้ำมันรำข้าวสำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดประกายญานิน เพื่อให้มีระบบที่สามารถทดแทนการจ้างการผลิตจากภายนอกได้ เทคโนโลยีที่นำไปประยุกต์ใช้เครื่องสกัดน้ำมันรำข้าว หลักการทำงาน 1. ชุดควบคุมการทำงานจะทำหน้าที่เปิดหรือปิดกลไกการทำงานของเครื่อง 2. ถังบรรจุรำข้าวใช้สำหรับป้อนวัตถุดิบ โดยมีมอเตอร์ขับก้านใบพัด ช่วยให้รำข้าวเข้าสู่ตัวเครื่องจักรได้ดีขึ้น 3. กลไกการทำงานจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อทำให้สกรูของเครื่องเกิดแรงบีบอัดรำข้าวที่ถูกป้อนเข้ามา จนทำให้รำข้าวสกัดน้ำมันออกมา 4. ชุดอุปกรณ์รองรับรำข้าวที่ถูกบีบอัดออกจากเครื่องและน้ำมันรำข้าวออกมา เพื่อรับน้ำมันรำข้าวให้ไหลเข้าสู่ถังเก็บน้ำมัน
ส่วนประกอบของเครื่องสกัดน้ำมันรำข้าวนะครับ หนึ่งก็จะเป็นชุด ตัว control นะครับ จะเป็น control ของถังซึ่งปล่อยวัตถุดิบนะครับ สามารถปรับ speed ของ แกนมอเตอร์หมุนได้นะครับ ต่อไปก็เป็นชุดสกรูนะครับ สกรูใช้ ในการอัดวัตถุดิบนะครับ เพื่อให้ได้น้ำมันออกมานะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของมอเตอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นมอเตอร์แบบชุดเกียร์ทดนะครับ ขนาดมอเตอร์ก็ประมาณ 5.5 แรงนะครับ ทีนี้หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงาน เราก็จะนำส่วนของวัตถุดิบนะครับ ใส่เข้าไปในถัง ถังปล่อยวัตถุดิบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดนะครับมอเตอร์ ในทิศทางการหมุนอัดนะครับ เพื่อให้ได้น้ำมันนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของน้ำมันที่ดีนะครับ ลงมาทางฝั่งขวามือนะครับ ส่วนเศษนะครับ หรือว่ากาก ที่ถูกบดอัดแล้วนะครับ ก็จะมาลงในถาดในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับ การบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ หลังจากปฏิบัติงานหรือว่าทำงานเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการถอดสกรูออกนะครับ ถอด หมุนนะครับ หมุนสกรูข้างหน้าออก แล้วให้ทำความสะอาดสกรูอัดด้านใน นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ มอเตอร์นะครับ ให้เช็คน้ำมันเกียร์นะครับของชุดเกียร์ขับนะครับ โดยคลายน็อตออกแล้วเช็คน้ำมันเกียร์อยู่ข้างในนะครับ ถ้าน้ำมันเกียร์มันพร่องหรือว่ามันน้อยไปนะครับ ให้สามารถ หาน้ำมันเกียร์นะครับ มาเติมได้
สรุป การใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะของห้างหุ้นส่วนจำกัดประกายญานิน จากข้อมูลการทดลองใช้เทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการผลิต ทำให้สามารถเพิ่มผลิตภาพได้ และช่วยลดต้นทุนในการผลิต ซึ่งการประเมินมูลค่าจากการเพิ่มผลิตภาพ จะคำนวณจากต้นทุนในการจ้างผู้ผลิตภายนอก โดยคิดค่าใช้จ่ายในการสกัดน้ำมันรำข้าว ในราคากิโลกรัมละ 20 บาท โดยมีอัตราการใช้รำข้าว 30 กิโลกรัมต่อน้ำมันรำข้าว 1 ลิตร ซึ่งคิดเป็นต้นทุนของน้ำมันรำข้าว 600 บาทต่อลิตร โดยยังไม่พิจารณาค่าขนส่ง ขณะที่หากทำการผลิตโดยเครื่องจักร จะมีอัตราการผลิตอยู่ที่ 360 กิโลกรัมต่อวัน จะได้น้ำมันรำข้าววันละ 12 ลิตร เมื่อคิดค่าแรงที่ 360 บาทต่อวัน ทำให้คำนวณค่าแรงอยู่ที่ 30 บาทต่อลิตร จึงมีต้นทุนพลังงานอยู่ที่ 0.55 บาทต่อลิตร ทำให้มีผลต่างจากการผลิตด้วยเครื่องจักรเมื่อเทียบกับการจ้างผลิตเท่ากับ 515 บาทต่อลิตร โดยที่มูลค่าเพิ่มจากการปรับปรุงจะขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตต่อปี ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 พิษณุโลก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม